ผมวันนี้ผมจะพาไปดูขนมกับไอติมและก็น้ำครับมาผมพาไปดูตามผมมา
อ้าว ไอติมอยู่ทางนั้นเหรอ
ไม่ใช่ผมจะพาไปดูขนมก่อน
อ๋อโอเค ไปเลย
แล้วก็จะมีเออ อันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ไว้กินตอนเช้า
มันคืออะไรครับผม
มันคือ ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมเนี่ย
โอ้โห มันคือซีเรียลใช่เหรอ
ซีเรียลครับผมลืมชื่อครับ
โอเคเดี๋ยวพี่กายเอาไว้ให้อะ
แล้วก็
แล้วก็ต่อไป
มีขนมไดโนเสาร์
อันนี้ อันนี้เรารีวิวเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับครับครับ
อ๋อ
ผมลืมผมลืม
เราเอาเอาอันใหม่เลย
แล้วก็
อ๋อนี่สาลาย
มีสาหร่ายแบบเผ็ดมาก แบบเผ็ดด้วย
ไปเราไปรีวิวตรงนู้นก่อน
ไปไหนอะ
นู้นก่อน
อ๋อ
ของคลังแสงของเราโคตรเยอะเลย
นี่เรายังไม่ได้รีวิว
เออ เรายังไม่รีวิวโซนนี้
รีวิวว่ากระป๋องเลย
เออปลากระป๋อง
นี่มีปลากระป๋องสามแม่ครัวครับ
โอเค
แล้วมีปลากระป๋องปลาทู
<laughs> โรซ่านี่ของโรซ่า
ของเราใส่
ต่อไปอะไรเนี่ย น้ำปลา
และมีน้ำน้ำสุกี้ด้วย
ไม่ใช่ อันนี้ซอสแม็กกี้
ซอสแม็กกี้ลืม
ใช่
แล้วก็มีน้ำมัน
น้ำมันอะไรอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย
เอ๊ะ ก็มีอันนี้ด้วยนี่
ผงชูรส
ผงชูรส แล้วก็มีหนังยางด้วยนี่ข้างล่าง
โอ้โห
มันมีทิชชู่ด้วย มีอาหารแมวด้วย
โอเค อันนี้
มีเยอะนะเนี่ย
ไปแล้ว ดูแตงโมของเราก็มีนะ
ไป เออแตงโมของเราก็มีลืม
ไหนแตงโมเรามีกี่
นี่ อุ้ยเจ็บ
<laughs> อย่าไปเคาะหัวตัวเองดิ ไป
แบบ เฮ้ยมีขายหมวกด้วยลืม
ขายหมวก
เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นจะขายอันนี้หมดเลย
อันนี้จะเป็นขายน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ใช่และอันนี้เป็นขายหนังยางดิบงัว
น้ำยางดีดงัวไม่ใช่ หนังสติ๊ก
และอันนี้เป็นแป้งเป็นแป้ง
อันสุดท้าย โอเค
และอันนี้เป็นแป้งเย็นครับ
ต่อไป
และตามผมมาเลยครับ ตามผมมาเอ้ยลืมรีวิวน้ำปลา
น้ำปลาเรารีวิวแล้วนะ
นี่เราไม่ยังไม่ได้รีวิวเลยนะ
อ๋อ อันนี้คือน้ำปลานะครับ มันอยู่
นี่ครับผมหยิบ
มันไม่ถึงมันจะตก
ผมหยิบไม่ถึงเพราะผมตัวเล็กครับ
เออผมเอื้อมไม่ถึงไปแล้ว ไอ้ตู้ไอติมเรา
นี่ ดูไอติมเรายังเรารีวิว ส่งพ่อส่งพ่อก่อน
<laughs>